ค่ะ ช่องฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่ JO2 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กำลังจะเดินทางไปบ้านเป็ดจ้ะ มื้อนี้เฮามีนัดกันอยู่บ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่แหละค่ะ กำลังออกเดินทางจากบ้านไปเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ไปกับแอดมินช่องบ่าวคิมขาเลาะ <laughs> แอดมิน นี่ก็ถึง ตรงออกไปจากนี่จะเป็นบ้านบอสเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เลี้ยวไปทางขวามือเฮานี่แหละค่ะ นี่ ตอนนี้ก็สิไปขอนแก่นจ้า บ้านเป็ด จากนี้ไปประมาณ 30 โลติพ่อ ได้บ่ หรือ 40
40
ประมาณ 40 โลค่ะ จากบ้านไป ค่ะ อันนี้ก็จะใกล้จะถึงบ้านบอสแล้วค่ะ วันนี้จะไปเวทีสาวน้อย จ้า นี่ล่ะค่ะ อันนี้เฮาก็ถึงโดมแล้วเด้อจ้าเด้อ ถึงโดมแล้ว นี่ล่ะค่ะโดม ถึงโดมแล้วจ้า ค่ะ มื้อนี้ก็แดดดีอยู่ตาหน่ายจ้ะ อยู่ทางนี้ตอนนี้ก็ปลอดฝนแล้ว ไม่มีฝนแล้วจ้า ปลอดฝน แดดดีค่ะ แดดดี อีกประมาณบ่เกิน 20 นาทีค่ะ เฮาก็จะถึงหน้าเวที หน้าหม่องตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ค่ะ อยู่ที่บ้านเป็ด มื้อนี้ก็พ้อกับช่องฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่ JO2 นะคะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตามให้ช่องนี้เด้อค่ะ ช่องฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่ JO2 จ้า ตรงนี้ก็เป็นจ้าค่ะ นะคะ ตรงที่ตั้งหน้าเวทีเฮานั่นล่ะ เวลาเปิดปิด ฤดูกาลเพิ่นก็จะมาตั้งเวทีอยู่ตรงนี้ค่ะ สนามกีฬา คลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อน แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ แล้วเจอกันอยู่หน้าเวทีค่ะ สถานที่ตรงตั้งเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่บ้านเป็ดค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปเดินทางไปบ้านเป็ด จังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า